สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะหลังจากที่ลงไปแล้วเมื่อเช้านี้คลิปหนึ่ง คลิปนี้ เอาลงให้อีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะลงกันแบบรัวๆเลยนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เฮียนั่นค่ะพี่น้องค่ะเฮียนั่นงวดประจำวันที่1เดือน2ปี65ค่ะพี่น้อง หลังจากเฮียนั่น หลุดไปประมาณ4งวด5งวดเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากันค่ะเลขมีเข้ามีออกเนาะค่ะ ในเมื่อมันหลุดเฮาก็ต้องตามต่อลุยกันต่องวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเบิ่นเข้าแล้วเพิ่นก็เข้า4งวด5งวด6งวด10งวดซ้อนก็มีนะคะพี่น้องค่ะ มันหลุดก็ หลุดยาว ตามกันต่อค่ะบ่ต้องเสียใจ เลขเพิ่นบ่หลายหางนำค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะคันเข้าก็เข้าเทิงล่างเทิงบน คันหลุดก็ อดใจแน่นิดนึงตามกันต่อลุยกันต่อเนาะงวดนี้ให้มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเฮียนั่นขอบคุณเจ้าของข้อมูล เฮียนั่นเนาะค่ะเนาะ เลขที่เพิ่นให้มานี่ก็240แล้วก็47ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ลอตเตอรี่วางแผงกะ จัดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ต้องรีรอ ต่อไปเป็นของแอดคูเมืองค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่ก็แอดคูเมืองก็บ่ ทำให้ผิดหวังค่ะพี่น้องค่ะ92ตรงตรงล่าง แต่ว่านี่เป็น ชุด3ตัวบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้บ่หลายหางคือกันค่ะเข้า3ตัวก็มี มาแล้วเด้อค่ะสำหรับแอดคูเมือง ชุดฟ้าสีทองเพิ่นว่าค่ะ งวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565เนาะค่ะพี่น้องเนาะ815 015แล้วก็315ค่ะพี่น้อง ชุดที่ชอบใจยายวันก็คือ315เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไว้พิจารณามักไผมักมันพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้า ชุดเพชรตัดเพชรค่ะพี่น้องค่ะนี่15เพิ่นให้15ตัวเดียวโดดๆงวดที่แล้วชุดเพชรตัดเพชรนี่เพิ่นก็ให้92ตัวเดียวโดดๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันนี้เอาไปเบิ่งค่ะ ว่ามันสิ ตัดเพชรอีกบ่งวดนี้ ซื้อหวยหรือยังโยมเณรน้อยเพิ่นถามค่ะพี่น้องค่ะชัดๆไปเลยค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ก็ให้มา190 908 09 90 8008แล้วก็838เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับหวยเณรน้อยนี่ก็เข้าดูอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข้าดูเข้าบ่อย3ตัวก็เข้า2ตัวมั่ง เลขมีเข้ามีออกนะคะเนาะ เลขบ่เข้าก็ตามกันต่อค่ะ เลขเข้าก็ดีใจกันไปค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์คือเก่าล่ะค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 จ้า เจอเลขเด็ดๆ เลขแม่นๆ เลขคักๆ ก็สิเอามาฝากพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปี 65 เด้อจ้า โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 จ้า